เอาละครับคุณผู้ฟัง ต่างชาติตะลึง ทหารไทยโชว์เหนือ ยึดช่องอานม้าคืนจากเขมร เบื้องหลังยุทธการยานเกราะและ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เกราะไม้ สยบหัวรบ อาร์ พี จี และคำชื่นชมจากทั่วโลกที่บอกว่านี่มันหนังฮอลลีวูดชัดๆ สนามรบที่ดุเดือด เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าชาวเน็ตต่างชาติเขายกย่องและถกเถียงกันไฟลุก ทั้งเรื่องความเท่ระเบิดของทหารไทย เรื่องรถถังจีนที่ลำกล้องแตกจนน่าตกใจ และยุทธวิธีบ้านๆที่กลายเป็นภูมิปัญญาระดับเทพ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปครับ
อื้อหือทหารไทยเรานี่ดังต่อเนื่องจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ช่องอานม้าก่อนเลย คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม ปี สองห้าหกแปด สถานที่เกิดเหตุคือ ช่องอานม้า ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ทางฝั่งจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มีลักษณะเป็นช่องเขาคล้ายอานม้าตามชื่อเลยครับ ซึ่งฝ่ายเขมรเขาได้เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการรุกล้ำอธิปไตยของเรา แล้วทางกองทัพไทยเราก็เลยเปิดปฏิบัติการทางทหาร เพื่อผลักดันและยึดพื้นที่คืน ซึ่งในคลิปที่เราเห็นกันนั้น เป็นภาพเหตุการณ์จริง จากการปฏิบัติการของกองพันรบพิเศษที่ สอง กรมรบพิเศษที่ หนึ่ง ที่นำกำลังเข้าตีแบบสายฟ้าแลบ
โอ้โห กรมรบพิเศษที่หนึ่งนี่หน่วยหมวกแดงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือในคลิปนี้ไฮไลท์คือการใช้ยานเกราะบุกทะลวงครับ เราจะเห็นรถสายพานลำเลียงพลรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ที่มีการดัดแปลงติดเกราะไม้และตาข่ายดักโดรน วิ่งฝ่าภูมิประเทศเข้าไปพร้อมกับทหารราบที่เกาะติดไปกับรถ แล้วก็มีรถถังหลัดอย่าง วี ที สี่ คอยยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่ โดยภาพมุมกล้องมีทั้งจากหมวกทหาร และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ติดบนรถทำให้คนที่เห็นเนี่ยเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในสนามรบจริง ๆ จนต่างชาติในเว็บ Reddit ถึงกับบอกว่านี่มันหนังฮอลลีวูดหรือเกม Battlefield ชัดๆ แต่ที่น่าภูมิใจคือ ในที่สุดทหารไทยเราก็สามารถยึดพื้นที่คืนได้เบ็ดเสร็จ และเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา เหนือช่องอานม้าได้อย่างสง่างามแล้วครับ
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ แล้วกระแสตอบรับจากชาวโลกเขาว่ายังไงบ้างคะ เห็นบอกว่ามีคอมเมนต์ใน Reddit เยอะเลย
โอ้โห เยอะมากครับ แล้วส่วนใหญ่ชื่นชมในความดุดันและมีสไตล์ของกองทัพไทย คือคอมเมนต์แรกเนี่ยมีต่างชาติคนหนึ่งเขาโพสต์ใน Reddit ว่ารถหุ้มเกราะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ของไทย ดูสวยงามและดิบเถื่อนมาก ผมชอบไอเดียที่เอาท่อนไม้มาทำเกราะกับตาข่ายดักโดรนนะ มันดูเหมือนรถรบในหนัง Mad Max เลย แต่ผมแอบเสียวแทนทหารที่นั่งโผล่หัวอยู่บนรถจริงๆ กลัวจะโดน อาร์ พี จี สอยร่วงซะก่อน
แหมก็พี่ไทยเราสายลุยอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วคอมเมนต์ที่สองล่ะคะ
อันนี้เขาบอกว่าดูมวยคู่นี้แล้วเหมือนเอาเด็กทารกที่กำลังไอคอแขกคอแขกมาแข่งกับระเบิดไฮโดรเจนชัดๆ คือกองทัพไทยดูจัดเต็มเกินเบอร์มาก ทั้งรถถัง ทั้งโดรน ทั้งยานเกราะ ขนกันไปถล่มกัมพูชาซะยับเยินเลย คือเปรียบเทียบซะเห็นภาพเลย ส่วนคอมเมนต์ที่ สาม นี่น่าสนใจมากครับ เขาพูดถึงเรื่องความเสียหายของรถถัง เขาบอกว่า เดี๋ยวนะ นั่นลำกล้องปืนใหญ่ของรถถัง วี ที สี่ มันหักหรือเปล่า ผมเห็นในคลิปแวบๆว่าปลายกระบอกปืนมันแตกกระจุยหรือไหมนี่รถถังจีนมันเปราะบางขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าทหารไทยยิงรัวเกินไป
อุ้ยอันนี้ประเด็นร้อนเลย ไว้กลับมาขยี้เรื่องนี้กันต่อ แต่ขอไปคอมเมนต์ที่ สี่ ก่อนเลยค่ะ
อ่าคอมเมนต์ที่ สี่ เขาพูดถึงเรื่องข่าวครับ เขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเราเห็นคลิปจากฝั่งไทยเยอะจัง แต่ฝั่งเขมรเงียบกริบ อ้อหรือจริง ๆ แล้วเราเห็นคลิปทหารเขมรใน TikTok เยอะกว่านะ พวกนั้นเล่นโพสต์คลิปเต้นคลิปโชว์พิกัดตัวเองกันสนุกสนานมิน่าละถึงโดนปืนใหญ่ไทยลงหัว แม่นยังกะจับวาง ส่วนคอมเมนต์สุดท้าย อันนี้เขาชมเรื่อง costume ครับ เขาบอกว่าทหารไทยในคลิปใส่หมวกกันน็อกทรงสูง แล้วดูเท่ระเบิดเลย มันทำให้ลุคของกองทัพดูทันสมัยและเป็นมืออาชีพมาก เทียบชั้นกับทหารตะวันตกได้สบายๆเลยนะเนี่ย
ฟังแล้วก็ปลื้มใจแทนพี่ๆทหารเลยค่ะ
ใช่ไหมล่ะครับ กลับมาที่ประเด็นดราม่าเรื่องรถถัง วี ที สี่ ลำกล้องแตกที่ต่างชาติเขาทักท้วงกัน คือเรื่องรถถัง วี ที สี่ ลำกล้องแตกเนี่ยครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องจริง มีภาพยืนยันชัดเจนจากแนวหน้าด้วย แต่ไอ้ทฤษฎีที่ว่าจีนจงใจวางยาเพราะรักเขมรมากกว่าเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นไปได้ยากมากถึงมากที่สุด เพราะอย่างแรกเลย จีนเขาเป็นพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ที่อยากขายของแข่งกับอเมริกา ถ้าเขาขายของห่วยๆหรือวางยาลูกค้าเกรดพรีเมียมอย่างไทย เพื่อไปช่วยลูกค้ากระเป๋าแบรนด์อย่างเขมรมันจะคุ้มเหรอครับ ชื่อเสียงเขาจะพังพินาศหมด ใครจะกล้าซื้อของเขาอีกจริงไหม
ก็จริงนะคะ
ส่วนสาเหตุจริง ๆ ที่เป็นไปได้มากที่สุด น่าจะมาจาก สอง อย่างครับหนึ่งคือการควบคุมคุณภาพของจีนเองที่อาจจะยังไม่นิ่ง คือเหล็กที่ใช้ทำลำกล้องอาจจะมีตำหนิข้างในที่เรามองไม่เห็น พอเจอแรงดันมหาศาลตอนยิงกระสุนจริงเข้าไป มันก็เลยทนไม่ไหวและระเบิดออก หรืออย่างที่สองคือ การใช้งานที่หนักหน่วงเกินไปในสถานการณ์รบจริง ทหารเราอาจจะยิงต่อเนื่องแบบรัวๆเพื่อกดดันข้าศึก จนลำกล้องมันร้อนจัดและรับภาระไม่ไหว ซึ่งไม่ว่าจะเพราะวัสดุห่วยหรือใช้งานหนัก มันก็สะท้อนว่ารถถังรุ่นนี้อาจจะยังไม่แกร่งพอสำหรับสงครามจริง ๆ เมื่อเทียบกับของฝั่งตะวันตกครับ
อ๋อ
แล้วการที่ชาวต่างชาติเขามองว่าภาพการรบของทหารไทยเหมือนหนังฮอลลีวูดเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคำชมนะครับ คือฝรั่งกลุ่มที่เขาชอบเรื่องทหารเนี่ย เขาจะมีรสนิยมชอบดูความเป๊ะและความเป็นมืออาชีพครับคำว่าเหมือนหนังฮอลลีวูดในความหมายของเขา คือการจัดกระบวนรบที่สวยงาม อุปกรณ์ที่ดูทันสมัย การเคลื่อนที่ที่ดูคล่องตัว ไม่ใช่ทหารเกณฑ์วิ่งมั่วซั่ว แล้วการที่เขาบอกว่าเหมือนเกม Battlefield คือเขากำลังชื่นชม Scent of Battle หรือกลิ่นอายของสนามรบที่มันดูดุดัน สมจริง มีการใช้ยานเกราะผสมผสานกับทหารราบ ซึ่งหาดูได้ยากในภูมิภาคนี้ สรุปคือเขาทึ่งที่กองทัพไทยมีศักยภาพทำได้ขนาดนี้ต่างหากแล้วครับ
แล้วที่เขาเปรียบเทียบมวยคู่นี้ว่าเหมือนเด็กทารกไอแข่งกับระเบิดไฮโดรเจนนี่คือยังไงคะ
อันนี้เป็นศัพท์แสลงในวงการเน็ตที่เรียกว่ามีมครับวลี coughing baby versus hydrogen bomb เนี่ยเขาใช้เปรียบเทียบการต่อสู้ที่ห่างชั้นกันแบบสุดกู่ อย่างในบริบทนี้เขาเปรียบไทยเป็นระเบิดไฮโดรเจน คือมีพลังทำลายล้างมหาศาล มีเทคโนโลยีเหนือชั้น มีรถถัง มีโดรน มีปืนใหญ่ที่แม่นยำ ส่วนเขมรเป็นเด็กทารกไอ คืออ่อนแอ เปราะบาง และไม่มีทางสู้เลย มันไม่ใช่การแซะว่าเรารังแกเด็กหรอกครับ แต่เป็นการยอมรับในความเหนือกว่าอย่างขาดลอยของกองทัพไทยมากกว่า คือเขาเห็นภาพแล้วรู้เลยว่าเขมรแพ้เละเทะแน่นอน ไม่มีทางชนะได้เลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ
แล้วเรื่องยานเกราะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ที่เอาไม้มาแปะข้างรถ แล้วก็ขึงตะข่ายเนี่ย อันนี้ต้องขอปรบมือให้ทหารไทยเราเลยครับ เพราะนี่คือความเก๋าเกม และภูมิปัญญาล้วนๆ อธิบายง่ายๆเลยคือ อาวุธที่เขมรใช้ยิงรถถังเรา ส่วนใหญ่เป็นจรวด อาร์ พี จี รุ่นเก่า ที่หัวรบเป็นแบบระเบิดแรงสูงเจาะเกราะแล้วหลักการทำงานของมัน คือพอกระทบเป้า มันจะพ่นลำเพลิงความร้อนสูงเจาะทะลุเหล็กเข้าไป ทีนี้การที่เราเอาท่อนไม้มาติด เว้นระยะห่างจากตัวรถมันทำหน้าที่เป็นเกราะรับแรงกระแทกชั้นแรกครับ
อ่า
พอหัวรบ อาร์ พี จี มาชนไม้ มันจะระเบิดก่อนที่จะถึงตัวรถจริง ทำให้ลำเพลิงความร้อนมันแตกตัวในอากาศก่อนจะไปถึงเกราะรถ พลังเจาะทะลุมันก็จะลดฮวบเลยครับ ทหารในรถก็ปลอดภัย วิธีนี้ฟิลิปปินส์เคยใช้ได้ผลมาแล้วตอนรบกับผู้ก่อการร้ายที่มาราวี ส่วนตะข่ายดักโดรนก็เหมือนกัน เอาไว้กันโดรนพลีชีพไม่ให้พุ่งชนรถเราตรงๆ ถือว่าเป็นการปรับตัวที่ฉลาดประหยัดและได้ผลจริงในสนามรบครับ
โอ้ สุดยอดไปเลยค่ะภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ต้านทานอาวุธสงครามได้เนี่ย และจริงไหมคะที่เขาว่าเขมรเพลี่ยงพล้ำเพราะทหารขาดวินัยเรื่องโซเชียลเผลอแชร์พิกัดตัวเองจนโดนไทยถล่มยับแบบที่ชาวเน็ตต่างชาติวิเคราะห์กัน
อันนี้จริงครับ เรื่องนี้เป็นบทเรียนราคาแพงของยุคนี้เลยครับ ทหารเขมรหลายคนยังขาดความตระหนักรู้เรื่องความปลอดภัย คือชอบถ่ายคลิปลง TikTok ลง Facebook โชว์ว่า เฮ้ย ข้าอยู่ตรงนี้นะกำลังยิงปืนอยู่นะ หรือถ่ายติดวิวภูเขา ติดสิ่งปลูกสร้าง แล้วหารู้ไหมว่าหน่วยข่าวกรองไทยและนักสืบโซเชียลเขาสามารถเอาภาพพวกนั้นไปเทียบกับแผนที่ดาวเทียม แล้วระบุพิกัดได้แม่นยำระดับตารางเมตรเลยครับ พอรู้พิกัดปุ๊บเราก็ส่งพิกัดนั้นให้ปืนใหญ่หรือส่งโดรนไปถึงระเบิดใส่ได้ทันที เรียกได้ว่าตายเพราะ TikTok ของจริงเลยครับ
น่ากลัวจริงๆ โซเชียลนี่ดาบสองคมเลยนะคะ
แล้วการที่กองทัพไทยปิดข่าวเงียบกริบในช่วงแรก อ้างหลักความปลอดภัยนี่ คือความเป็นมืออาชีพขั้นสุดครับ เพราะในหลักนิยมทางทหารสากลการรักษาความลับในการปฏิบัติการสำคัญที่สุดครับ ถ้าเรารายงานสดตลอดเวลาว่า ตอนนี้ทหารเราอยู่ตรงนี้กำลังจะบุกไปตรงนั้นข้าศึกเขาก็รู้หมดสิครับเขาอาจจะดักซุ่มโจมตีเราได้ การปิดข่าวให้เงียบที่สุดทำให้ข้าศึกเดาทางไม่ถูกและประเมินสถานการณ์ไม่ได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของเราครับ พอภารกิจจบยึดพื้นที่ได้ เคลียร์พื้นที่ปลอดภัยแล้วเราค่อยปล่อยคลิปปล่อยข่าวออกมาทีหลัง แบบนี้ปลอดภัยกับชีวิตทหารหน้างานที่สุดแล้ว ไม่ใช่การปิดบังความผิดพลาดแต่อย่างใดครับ
กลับมาเรื่องรถถังจากความเสียหายของ วี ที โฟร์ ที่เห็นถือว่าไทยคิดผิดไหมคะ ที่เลือกซื้ออาวุธจีนแทนที่จะรอรถถังโอปลอตจากยูเครนตามแผนเดิม
ต้องยอมรับตรงๆครับว่าเป็นบทเรียนราคาแพงจริงๆ คือต้องเล่าย้อนไปนิดนึงว่า เดิมทีเราสั่งซื้อรถถังโอปลอดจากยูเครน เพราะสเปคเทพมาก เกราะหนา เครื่องแรง แต่ปัญหามันอยู่ที่ยูเครนเขามีสงครามภายใน และโรงงานผลิตไม่ทัน ส่งของช้ามากจนเราต้องรอเก้อกองทัพไทยในตอนนั้นต้องการรถถังด่วนเพื่อมาแทนรุ่นเก่า ก็เลยต้องหันไปหาจีนที่พร้อมส่งของทันทีในราคาที่จับต้องได้ แต่พอไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ฟ้องคุณภาพว่าของพร้อมส่งราคาถูกอาจจะแลกมาด้วยความเสี่ยงเรื่องสมรรถนะวัสดุ ซึ่งกองทัพคงต้องกลับมาทบทวนกระบวนการตรวจรับ และการเลือกค่ายอาวุธในอนาคตกันใหม่เลยล่ะครับ
แล้วที่ชาวเน็ตสงสัยว่าทหารไทยบนหลังรถ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เสี่ยงโดนสไนเปอร์สอยร่วงได้ง่าย ๆ อันนี้คือเขาประมาทหรือเปล่าคะ
ก็ถ้ามองเผินๆเหมือนประมาทแต่จริงๆ คือความเสี่ยงที่คำนวณแล้วครับ เพราะการรบในป่าภูเขาทัศนวิสัยมันแย่มากครับ ต้นไม้บังหมด ถ้าทหารมุดหัวอยู่ในรถเกราะปิดฝาสนิทจะมองไม่เห็นอะไรเลย ก็เหมือนคนตาบอดขับรถ อาจจะโดนข้าศึกวิ่งเอาระเบิดมาแปะข้างรถ หรือโดนยิง อาร์ พี จี ใส่ระยะประชิดได้ง่ายๆ แล้วการที่มีทหารโผล่ขึ้นมาสังเกตการณ์ด้านบนช่วยให้เห็นข้าศึกก่อน และสามารถใช้อาวุธปืนประจำกายยิงกดดันเข้าไปในแนวป่า เพื่อไม่ให้ข้าศึกเงยหัวขึ้นมายิงเราได้ครับ มันคือการป้องกันได้การรุกแลกความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยของคนทั้งคันรถครับ
คือต้องตาไวไว้ก่อนสินะคะ
ถูกต้องครับ และถ้าถามว่าไทยครองน่านฟ้าและมีโดรนเหนือกว่าจริงตามที่ต่างชาติวิเคราะห์ทำไมยังต้องส่งทหารราบและรถถังไปลุยดงกระสุนให้เจ็บตัวแทน ที่จะบอมจากระยะไกลให้จบๆไปเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเครื่องบินกับโดรนเนี่ยมันทำได้แค่ทำลาย แต่มันไม่สามารถยึดครองพื้นที่ได้ สมมุติเราบอมจนราบเป็นหน้ากลอง แต่ถ้าไม่มีทหารเราเดินเข้าไปปักธงเข้าไปยืนเฝ้าข้าศึกมันก็แอบมุดรูมุดถ้ำกลับเข้ามาใหม่ได้อยู่ดีครับ การจะประกาศว่าตรงนี้คือแผ่นดินไทย เราต้องมีทหารราบเดินเท้าเข้าไปเหยียบยึดพื้นที่ และเคลียร์บังเกอร์ที่ซ่อนอยู่ตามซอกหินที่ระเบิดเข้าไม่ถึง มันถึงจะเป็นชัยชนะที่แท้จริงและจับต้องได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ ระเบิดลงแต่คนไม่ลงก็ยึดไม่ได้นี่เอง
เอาละครับ แล้วคลิปวิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ปล่อยออกมา ถือเป็นการทำสงครามจิตวิทยาเลยครับ เพราะคลิปพวกนี้เขาปล่อยออกมาหลังจากที่เรายึดพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จแล้ว และการโชว์ภาพ สามร้อยหกสิบ องศา มันแสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้น ว่าเรามีเทคโนโลยีบันทึกภาพที่ทันสมัย เราบุกเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุม มันเป็นการข่มขวัญข้าศึกครับ ส่วนเรื่องข้อมูลภูมิประเทศ ในยุคนี้ดาวเทียมเห็นหมดแล้วครับ แต่ภาพความฮึกเหิมและชัยชนะของทหารไทยต่างหากคือสารที่ต้องการสื่อไปกระแทกใจฝ่ายตรงข้ามครับ
เป็นการขิงใส่ศัตรูแบบไฮเทคนั่นเอง
ถูกต้องครับ และที่ชาวต่างชาติชมว่าใส่หมวกทรงสูงแล้วดูเท่ จะบอกว่าในสถานการณ์จริงช่วยได้จริงและจำเป็นมากนะครับ หมวกทรงนี้เขาเรียกว่า High Cut Helmet ที่มันเว้าช่วงหูขึ้นไปไม่ใช่เพื่อความเท่ แต่เพื่อให้ทหารใส่หูฟังตัดเสียงได้ถนัด เพราะในสงครามสมัยใหม่ การสื่อสารสำคัญเท่าชีวิตครับ ทหารต้องคุยวิทยุกับเพื่อน กับคนในรถถัง กับคนขับเครื่องบิน ท่ามกลางเสียงปืนเสียงระเบิด ถ้าใส่หมวกทรงเก่าที่ปิดหู มันจะใส่หูฟังลำบากและสื่อสารไม่รู้เรื่องครับ นอกจากนี้มันยังมีรางติดไฟฉายติดกล้องมองกลางคืนได้ด้วย คือมันถูกออกแบบมาเพื่อฟังก์ชันการรบยุคใหม่ล้วนๆ ความเท่คือของแถมที่ทำให้ทหารเราดูอินเตอร์ขึ้นครับ
สุดท้ายแล้วปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่สำเร็จและเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา คือชัยชนะที่เด็ดขาดถาวร หรือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามเต็มรูปแบบที่เขมรอาจรอจังหวะเอาคืนคะ
ถ้ามองในมุมยุทธวิธีถือว่าเราชนะเด็ดขาดในสมรภูมินี้เลยครับ เราไล่เขาออกไปยึดพื้นที่คืนได้ แต่ถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์ ผมมองว่านี่อาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นของความตึงเครียดระลอกใหม่ครับเขมรเขาเสียหน้ามากที่แพ้ราบคาบแบบนี้ เขาอาจจะไปเร่งหาอาวุธใหม่ๆจากพันธมิตรของเขา หรือรอจังหวะที่เราเผลอเพื่อตลบหลังเอาคืนได้ ดังนั้นทหารไทยเราประมาทไม่ได้เลย แล้วการเชิญธงชาติขึ้นยอดเสาเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จก็จริง แต่การรักษาธงนั้นให้โบกสะบัดอยู่ตลอดไปยากและยาวนานกว่าครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันละมินสวัสดีครับ